โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับผมกับเกม Dragonball Z Infinite World นะครับและตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราอยู่กันในเซกาของจอมมารบูนะครับต่อจากคลิปที่แล้วเลยแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็รีบดูกันก่อนเลยนะครับไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจในเนื้อหาแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเคยดูดราก้อนบอลมาแล้วเราก็ดูต่อกันได้เลยครับผมแล้วค่อยไปดูคลิปเก่าตอนนี้เปิดมาปุ๊บเนี่ยผมก็ตีอันตีใส่ไอ้บูเลยนะครับก็คือท่าซุปเปอร์คาเมฮาเมฮาแต่ว่าบูมันรอดไปได้อะเพราะบูนี่คือมันไม่ธรรมดาจริงๆเลยกับไอ้เจ้าตัวตัวจอมมารบูเนี่ยทุกคนแล้วก็ตัวที่เราจะได้ใช้ตอนนี้ก็จะเป็นโกฮังนะครับผมบอกเลยว่าโกฮังในช่วงนี้เนี่ยคือแบบแข็งแกร่งไม่ธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้น่ะยังไม่ได้แข็งแกร่งแบบในอีกข้างหน้านะครับเพราะว่าในอีกไม่นานเนี่ยโกฮังจะได้ไปฝึกกับท่านซูพรีมไคเลยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยโกฮังจะแบบโหดเวอร์เวอร์เลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะคือยังไม่ได้ฝึกกับซูพรีมไคมาก็เลยยังแบบไม่ได้เทพขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าตอนนี้เนี่ย ไก่ไหมก็ไม่ได้ไก่นะครับคือแบบโหดจัดๆเหมือนกันนะครับผมนี่ตอนนี้ก็หนึ่ง สอง สามแล้วก็เรียบร้อยครับผมตอนนี้ผมกดคีย์ได้สำเร็จแล้วแล้วทีนี้นะบอกเลยว่าบูนะเสร็จไปแล้วกับพลังขึ้นเต่าวันนี้นะครับบอกเลยว่าแรงมากๆแล้วก็เอฟเฟกต์ทะลุโลกนะครับกับท่าตัวนี้และไม่ได้แค่นั้นนะครับท่าตัวนี้เนี่ยจะทำการทำลายสถานที่ที่เราสู้ด้วยนะครับบอกเลยว่าดุเดือดมากกับตัวนี้นะครับแล้วก็ Super Dragon Fist บอกเลยว่า Super Dragon Fist ของโกฮังเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรจะแรงเลยทุกคนและผมก็จะใช้ให้มันคุ้มนะครับอ้าว ผมยังไม่ทันจะฆ่ามันภารกิจก็เรียบร้อยไปแล้วอ่ะทุกคนแต่ก็เอาเหอะและตอนนี้การต่อสู้ต่อไปก็จะเป็นของโกคูกับเจ้าเจ้าจอมมารบูนะครับแล้วก็มาเลยแต่อย่างที่เราจะเห็นนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยคือช่วงที่โกคูแบบตายอยู่นะครับแล้วเขาก็ฟื้นคืนชีพมาแต่เขายังไม่ได้เกิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เลยจะมีตัวสัญลักษณ์นี้อยู่บนหัวนะครับที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นวิญญาณนะทุกคนแต่ก็เอาเหอะตอนนี้หรือจะเรียกว่านางฟ้าวะทุกคนไม่ใช่สิจังหวะนี้ช่างมันเหอะเราส่งบูมาไกลแล้วเราก็จะมาตีหลังมันแล้วส่งมันเข้าภูเขานี่เลยจังหวะนี้บูก็จะวิ่งเจ้ามันจะบินกลับมาหาเรานะครับผมนี่เมื่อกี้ก็ลิ้นพันไปเลยจังหวะนี้คือมันจะใช้อันตีใส่ผมงั้นเหรอไอ้บูนายน่ะยังอ่อนเกินไปนะบูและตอนนี้มันพุ่งเข้ามาหาผมผมก็จะส่งมันกลับไปและทีนี้แหละได้เวลาแล้ว Dragon Fist อันนี้ก็จะเป็น ulti Spirit Bomb หรือจะเรียกว่าบอลเกงกีของโกคูนะครับบอกเลยว่าท่านี้ถ้าเกิดว่าใช้ติดเนี่ยจะแรงมากๆเลยเดี๋ยวจะมาดูกันนะหนึ่ง สอง สามแล้วก็เออดูกันว่ามันจะพลาดไหมโอ้โหพลาดแบบเสียดายเลยอะทุกคนเมื่อกี้นี่อีกนิดเดียวจะได้แล้วแต่ผมแบบเผลอกดไวไปมันก็เลยทำให้ไม่ติดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเอาคือมันหลบมังกรของเรา แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงในการต่อสู้ครั้งนี้นะพระเอกก็ต้องเป็นคนชนะอยู่แล้วแหละไอ้บู นายไม่ชนะฉันหรอก จังหวะนี้เอาไปกิน แล้วบอกเลยว่าทุกครั้งที่แปลงร่างไซย่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบผมไม่ค่อยชอบแบบทุกคนเพราะมันจะตีกันไม่เข้านะครับ แต่ว่าคนที่แปลงเนี่ยจะตีได้นะครับ แต่คนที่แบบไม่ได้แปลงจะตีไม่เข้านะครับ ก็คือถ้าเราแปลงก็ดีแหละ เฮ้ยมันแปลงแล้วทุกคน จังหวะนี้ต้องหลบอย่างเดียวนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าผมจะหลบอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันก็อาจจะแบบโดนผมบ้างแหละทุกคน ถ้าเกิดว่าหลบไม่เนียนหน่อยนะทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาเลย เอานี่ไปกิน แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง แล้วก็เราสู้กันอยู่บนแบบเวลาที่สู้กันตอนบินเนี่ย มันจะเป็นการสู้ที่ผมโคตรชอบเลยทุกคน เพราะว่าแบบดราก้อนบอลเฮ้ย เอาไม่นะ Angry Explosion ระเบิดความโกรธ ไม่นะ เราต้องหลบให้ได้สิท่านี้ แล้วก็อย่าบอกนะว่า หลบไม่ได้ซะแล้วคนดู และตอนนี้เราก็โดนระเบิดแห่งความโกรธของจอมมารบูไปแล้วนะครับ บอกเลยว่านี่คืออันตีของมันซึ่งค่อนข้างจะแรง และนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ทำลายโลกอีกท่าหนึ่งเลยนะครับ ที่ ทีแรกเนี่ยผมเล่นโกฮังแล้วปล่อยพลังขึ้นเต่าทำลายโลกใส่บูใช่ไหม ตอนนี้บูมาแก้แค้นกับพ่อโกฮังเหรออย่างนี้ไม่ได้นะบู ทำแบบนี้มันไม่ดีนะบู จังหวะนี้เอานี้ไปกินไปบู ไอ้จอมมารบูมึงซ่ามากใช่ไหม ได้เวลาแล้วล่ะที่นายจะต้องกินพลังขึ้นเต่าแล้วก็โดนมังกรของฉันเคี้ยว อันดับแรกฉันขอกดคีย์ให้ได้ก่อนหนึ่งสองสามแล้วก็เฮือไม่นะ ไอ้บูนี่มันกดคีย์เก่งเกินทุกคน คือเราพลาดอีกแล้วอะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน มังกรของเราจะไม่ได้เคี้ยวมัน โอ้โห เสียดายเลยอะทุกคนดูสิ มันหลบแบบ น่าโดนตีนมากเลยทุกคนจังหวะนี้ ผมจะไม่อภัยให้มัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บู เอ้า เฮ้ยคนดู มันจะเล่นระเบิดความโกรธใส่ผมอีกแล้วเหรอ อ้าว และแล้วผมก็โดนแบบไม่รอดนะครับ แต่ว่าเฮ้ยรอบนี้ยังไงโลกก็คงไม่โดนทำลายหรอกมั้ง เพราะว่าโลกมันก็เสร็จไปแล้วตั้งแต่แรกอะทุกคนนี่ จังหวะนี้ก็โอ้โหไอ้บูนี่มันน่าโดนตีนมากๆเลยทุกคน ไอ้นี่มันกวนตีนกันเหรอไอ้บู นี่เอา Super Dragon Fist เฮ้ยอ้าวไม่นะซุปเปอร์ไซยาสามของกูหายไปแล้วทุกคนไม่นะโกคู แต่ไม่เป็นไรนะยังสู้ได้โกคู แปลงร่างเป็นไซยาหนึ่งไซยาหนึ่งก็ไหวได้นี่ จังหวะนี้เอานี่ไปกิน อันนี้ก็จะเป็นของฉากที่โกคูได้ทำการแปลงซูเปอร์ไซยาสามครั้งแรกนะครับ แล้วก็สู้กับจอมมารบูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเคยดูดราก้อนบอลเราก็จะต้องจำได้ และตอนนี้นะก็อย่างที่เห็นเลยว่าโกฮังของเราน่ะไปฝึกกับท่านซูพรีมไคมาแล้วนะครับ และพลังที่เราเห็นได้เนี่ยเป็นพลังของซูเปอร์ไซยาโกฮังที่แบบโคตรจะแข็งแกร่งเลยนะครับ ในร่างนี้คือบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในร่างที่โคตรจะเก่งกาจของโกฮังเลยนะครับ บอกเลยว่าร่างนี้นี่สุดยอดจริงๆครับผมคือมันดูผมดำเหมือนไม่ได้เป็นซูเปอร์ไซยาใช่ไหมคนดู แต่บอกเลยว่าร่างนี้นะมันสุดยอดจริงๆดูสิคือแบบทีเดียวหนักอย่างนี้เลยนะครับ ผมอยากจะเห็นได้ว่าแบบแป๊บเดียวอ่ะบูมันมึนแล้วอ่ะทุกคนดูสิ เราก็จัดอีกทีเลยสิโอ้โหบอกเลยว่าเอฟเฟกต์ท่านี้มันแรงมากเลยทุกคนดูสิโอ้โหจังหวะนี้แป๊บเดียวบูมันจะตายแบบโอ้โหน่าสงสารมากโอ้โหโดนส่งไปข้างหน้าอีกทุกคน ผมนี่แบบไม่ปานีบูเลยอ่ะทุกคน ไอ้นี่ก็จะเป็นซูเปอร์บูที่ทำการกินพิโกโล กินโกเทน กินทรังส์แล้วก็กินไอโกฮังเข้าไปเลยนะครับ บอกเลยว่า มันกินทีละขั้นนะทุกคนทีแรกนี่คือ น่าจะกินไอโกเทงมั้งทุกคนไม่สิโกเทงนะครับ คือร่างฟิวชั่นของไอโกเทนแล้วก็ทรังส์และหลังจากนั้นก็กินพิโคโลและหลังจากนั้นก็กินโกฮังนะครับ คือบอกเลยว่างับไปสามคนแล้วก็กลืนพลังของเขา และตอนนี้ก็คือหลังจากที่มันกินไปทั้งสามคนแล้ว และโกคูก็ทำการฟิวชั่นกับเบจิต้า แต่อันนี้จะไม่ได้เป็นการฟิวชั่นนะครับ อันนี้จะเป็นการรวมร่างที่เรียกว่าโพทาร่าโดยการที่ใส่ต้มหูเข้าไปที่หู และบอกเลยว่าตัวนี้นี่แรงสุดๆไปเลยนะครับ นี่พลังขึ้นเต่าแบบนี้นี่จบแบบแรงมากๆเลยนะครับ กับ Final คาเมฮาเมฮาของท่านี้นะครับ ทีนี้ก็เอานี่ไปกินนี่ไง Spirit Cannon ท่าของเบจิต้าที่โคตรจะแรงเลยเบจิโต้ของเรานี่คือบอกเลยว่าโหดสุดๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าเบจิโต้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฟิวชั่นเนี่ยจะมีชื่อว่าโกจิต้านะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเบจิโต้แล้วก็บอกเลยว่าแรงสุดๆกับตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าแรง แต่ศัตรูของเราก็แรงนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมีพลังซุปเปอร์ไซย่า Supreme Kai ของโกฮังอยู่นะทุกคนบอกเลยว่าไอ้นี่ก็แรงจัดๆเราต้องระวังนะครับ โอ้โห จังหวะนี้มันก็จะแบบเอาผมไม่ปล่อยเหตุทุกคน แต่ผมก็จะไม่ปล่อยมันเหมือนกัน เฮ้ยหมัดมึงหนักอย่างนั้นเลยเหรอบู ใจเย็นสิซูเปอร์คาเมฮาเมฮาแล้วก็นะ เอาไปกินซะ ทีนี้ก็ได้เวลาจบมันแล้วล่ะ นี่ไลอาไปไหม Spirit Cannon เฮ้ยไม่นะ โอ้โหบูเอ้ย เมื่อกี้กำลังจะแบบเฟี้ยวเลยอะแต่ก็เอาเถอะทุกคนจังหวะนี้บูก็เสร็จไปแล้วครับผม และตอนนี้จะเป็นยังไงนี่เลยการต่อสู้กับคิดบูก็คือร่างเด็ก และบูก็หัวเราะฮ่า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 แล้วก็พุ่งเข้ามาที่ และตอนนี้เบจิต้าก็บอกคาคารอตนายนี่สุดยอดจริง ๆ นายนี่เป็นเพียงแค่คนเดียวที่สามารถชนะพวกมันได้ ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมฉันเจ้าชายของดาวชาวไซย่าถึงต้องมาแพ้นาย เพราะว่านายน่ะไม่ได้ต่อสู้เพื่อแก้แค้นใคร แต่นายน่ะต่อสู้เพื่อที่จะทำการทดสอบพลังของตัวเอง ฉันน่ะเข้าใจทุกอย่างแล้วล่ะ ว่าทำไมนายถึงแข็งแกร่ง ฉันน่ะรู้สึกว่านายน่ะเก่งสุดๆไปเลยล่ะ พวกเราน่ะคือชาวไซย่า แต่ฉันเชื่อว่านายเก่งกว่าฉันคาคารอตและนายแหละคือที่หนึ่ง โอ้โห เบจิต้าจะพูดอะไรแบบนี้ออกไปได้นี่ผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าระดับเบจิต้าจะพูดอะไรแบบนี้ออกมานะทุกคน แต่ก็เอาเถอะทุกคน ทีนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กับคิดบู ซึ่งเป็นร่างสุดท้ายของบูนะครับ แล้วก็ บอกเลยว่าไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นร่างที่โหดที่สุดของบูแล้วนะครับ บอกเลยว่าโคตรโหดจัดเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่รู้กันแล้วนะครับ ว่าพวกโกฮังน่าจะออกมาจากท้องของมันอย่างเรียบร้อยแล้ว และทีนี้ก็จะเป็นร่างสุดท้ายของบู ซึ่งบอกเลยว่าโหดจัดเลยนะครับ คือตอนที่เล่นเมื่อก่อนเนี่ยแพ้มาโคตรจะหลายตาเลยนะครับ กับตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะเราก็แบบเก่งแล้วนะทุกคน และตอนนี้บูมึนงั้นหรอบูเอาพลังขึ้นเตาไปกินนี่ และตอนนี้ก็จะมาทำการตบมันเลย และทุกคนครับเราเดาหน่อยว่าผมเล่นกี่ครั้งถึงผมชนะไอ้บูนี่ได้ เอาเป็นว่าใครเดาถูกนี่ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับผมนี่ เอาเป็นว่าอย่าลืมเดากันมาบอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าผมเล่นตานี้กี่ครั้งถึงชนะนะครับผมโอเค ทีนี้ก็มาเลยไอ้บู เอา Super Dragon Fist ไปกินซะไอ้บู ไอ้คิดบู ไอ้นี่มึงมานี่สิมานี่ แล้วก็เอาไปกินบอกเลยว่าซูเปอร์ไซย่าสามนี่มันเท่จัดๆเลยว่ะทุกคนนี่โคตรเฟี้ยว คือแบบขโมยผมขโมยเส้นผมทั้งตัวไปอยู่ที่หัว ทุกคนแม้กระทั่งคิ้วยังไม่มีอ่ะและผมมันก็ยาวแบบนี้เลยอ่ะโคตรเฟี้ยวสุดยอดแบบตอนเด็กๆนี่ใครๆก็มีความฝันอยากจะเป็นโกคูแบบโดนตัดผมแล้วแบบอยากผมยาวขึ้นมานี่แปลงร่างยา <laughs> เราก็มีพลังแบบผมยาวเป็นว่าใครเคยมีความคิดอย่างนั้นบ้างฝากคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ส่วนตัวนี้บอกเลยว่าผมตอนเด็กนี่คือแบบชอบดราก้อนบอลมากแล้วก็มีความคิดอยากแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าและผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเป็นกันอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าใครเป็นเท่าไหร่บ้างเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็บูได้เวลาแล้วล่ะที่นายจะต้องตายนะ ตอนเนี้ยยังไงชัยชนะมันก็ต้องเป็นของคนดีไม่ใช่คนช่วยโอ้ยโอ้ยบูอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นเฮ้ยบู แล้วก็เรียบร้อยครับผมนี่ เพียงแค่นี้บูก็เสร็จเราแล้ว และตอนนี้ก็คือเบจิต้ากำลังจะยืนดูอยู่เฮิมตอนนี้นะ ก็คือ ได้เวลาแล้วล่ะที่นายจะต้องใช้ Spirit Bomb นั่นก็คือบอลเกงกี คนทุกคนบนโลกใบนี้ ช่วยยกมือขึ้นมา ชูมือขึ้นมาแล้วปล่อยพลังให้ฉันซะ ขอพลังหน่อย นี่แหละบอลเกงกี ด้วยพลังของทางโลก เอาไปกิน นี่บอลเกงกีของฉันอะเฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยทำไมพลังมันแรงแบบนี้ ไม่สิ ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ฉันคงจะชนะไม่ได้ ตอนนี้นี่คือโกคูกำลังจะขาดพลังนะครับ และตอนนี้เบจิต้าก็บอกว่ารู้สึกว่าคาคารอตนะเริ่มจะไม่มีพลังแล้วล่ะ ต้องให้เขาอ่ะได้รับพลังเพิ่มขึ้นมาถึงจะสู้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้โกคูก็ฉันไม่สามารถที่จะสู้ต่อได้แล้ว และตอนนี้ก็มีการขอพรจากเทพเจ้ามังกรนะครับว่าขอให้โกคูในตอนนี้ได้รับพลังกลับขึ้นมาอีกครั้ง และเขาก็ส่งมือมาอย่างดีเรียบร้อย และตอนนี้โกคูก็ได้พลังมาแล้วก็เลยแปลงร่างเพลโดแล้วก็ตอนนี้นะพลังของฉันกลับมาแล้วล่ะ ได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องจบกันเพียงเท่านี้นะ ไอ้บูน้อย แล้วก็ปล่อยพลังมาด้วยความเร็วสูงนี่ และแล้วก็อย่างที่เห็นกันได้นะครับว่าจุดจบของจอมมารบูก็อยู่ตรงนี้ และโกคูก็ชนะไปแล้วอย่างสวยงามครับผมในขณะนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่เราก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบอะไรยังไงเนี่ยเราก็อย่าลืมติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมกับเซกาของ Dragon Ball จี ที นะครับผมนี่เฟี้ยวๆไปเลย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ เอาละไปละบ๊ายบาย